สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สัวัสดี
บ FC ครับ
FC ทุกท่านครับผม
อ่ะบัดนี้หลังเลขออกหลังข่อยเมายังวันเศร้าอยู่เดี๋ยวนี้บ่แม่นเมาถือเลขเด้ เมาบ่ถือเลขเมาบ่แม่นคันถือเลขสิแม่นเมาแอลกอฮอล์นะ
เออ
เลขบ่ถือนี่เมาเบิดหลาย
ที่จริงเขาต้องนั่งเว้ากันตั้งแต่เมื่อวานแล้วได้โดยปกติ
แม่น
แต่ว่าเมื่อวานนี่โอ้ยหมดแห้งอีหลี
โอ้โห สุดยอด
สลบสไลด์
ขอนอนจะคืนก็ดอกว่าซั่น
เอาน้อยจะขึ้นก่อนครับ
เจ้าสังเกตเบิ่งหน้าข่อยลายังบ่เศร้าอยู่นี่
<laughs> ยาดมมันสิหมดสามหลอดเอาโลดเนาะ
คือว่าถามแม่ครู่ว่าแม่ครู่ลุกขึ้นไป
แม่ครู่ร่างทรงผู้ดำก็ติงคิงยังบ่ได้อยู่ตอนได้คั่นเอากัน อ่ะก็บ่เป็นหยังเนาะ เป็นกำลังใจให้กันและกันต่อไปบ่ว่าสิ
ครับ
FC บ่ว่าสิแอดมินนี่ล่ะ
ครับ
เนาะ เฮามีอยู่แค่นี้ได้ครอบครัวเล็กๆเนาะ
ว่าแต่ว่า
อืม
ไอ้บุญ
อืม
FC ก็โอ้ยทั้งส่ง message ทั้งส่งไลน์ทั้งโทรมาให้กำลังใจ
อืม อืม ไม่กำลังใจบอกว่าถ้าจะลงคลิปแบบนี้อย่าลงอีกสักอย่าลงอีกนะว่าซั่นบ่
แมน <laughs> เพิ่นว่าอันโอ้เป็นจังไดเนาะคนมีโชคว่าซั่นจังไดก็สู้ต่อไปเด้อว่าซั่นยังเป็นกำลังใจให้อยู่เด้องวดหน้าเฮาค่อยว่ากันใหม่ว่าซั่นเออเลขมีเขามีหลุดนะโอ้ยก็ขอบคุณหลายๆครับ
เอาจังซี่ สิเว้าสู่ฟังเรื่องเลข02เนาะ
ครับ
ที่แรกก็มีแต่อาจารย์ปล่อยผู้เดียวเนาะมีแต่อาจารย์กับไอ้ตีแม่นบ่
แม่น
ปล่อย
ครับ
บาดนี้มันลุกลามไปหน้าซะ บาดนี้
ไปหมดซุหม่อง
ซึ่ง ตัวเลขเนี่ยมันบ่สามารถที่ไปเข้าได้ซุหม่องพร้อมกันเด้หลังจากที่เอาเลขนี่ไปปล่อยตัวเดียวตัวเดียวกันเนาะบ่ได้ว่าเอาเลขอาจารย์ไปปล่อยดอกหมายถึงว่าหม่องอื่นก็ปล่อยตัว02หม่องอื่นใดก็ปล่อย 02 บารมีคนเฮาบ่เท่ากัน
ถูกต้อง ครับ ปล่อยมานำกันเบิด ถูกต้องครับ
เนาะ
แม่น
เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่บ่ถึงแต่ว่า ก็บ่เป็นหยัง
ครับ
เนาะลุยกันไหมบัดนี้เฮาสิมาเว้าว่าสำนักไหนเข้ามั่งแต่ว่า ทั้งพระใครนี่เฮาก็สิตามคือเก่าล่ะ
ตามคือเก่าพลาดบ่ได้ครับแม่น
พลาดบ่ได้เพราะว่า1งวดไม่ใช่ปัญหาเด้
ครับ
เข้า3หลุด1
ว่าเป็นใช่ไม่ใช่ปัญหาและที่สำคัญ เลขหน่อยตัว
แล้วเลขหน่อยตัว
FC ว่าอันนี้คือ FC เนาะ FC มาที่โทรเข้ามาถึงคอมเมนต์เข้ามาว่า เลขเพิ่นมีแค่เม็ดเดียว2เม็ดซ้ำนี้ หลุดก็บ่เสียใจจังไดอย่าลืมไปตามเมื่อเช้านี้โทรมาถามแล้วว่า ไปหาอาจารย์ใครมายัง บ่ทันได้ไปเด้ออาจารย์ว่าอยู่มื้อนี้ครับ
เพิ่นไปทำภารกิจเพิ่นติดกิจนิมนต์ทั้งอื่นทั้งไกล
ครับ แม่น
แต่ว่าเพิ่นบอกว่าคันเลขออกนี่วันที่2เข้ามาโลด
วันที่2 ให้เขามา
บ่แน่แรงกลับมาเพิ่นอาจสิเว้าสู่ฟัง
แรงๆกลับมาอยู่เพิ่นว่าเดี๋ยวน่าจะกลับมาตอนแรงๆครับเดี๋ยวจังค่อยโทรไปถาม
เพิ่นบอกว่าคันภูมิสิให้นี่ให้ต่อเลยเด่นสั้นเลขเรา
แม่นครับ จะเป็นลักษณะนั้น เดี๋ยวเราก็รอติดตามต่อไปเนาะ
อ่ะบัดนี้มาเบิ่งเลขผู้ใดเข้าเนี่ย เลขเข้า number one สำหรับทั้งโซนเฮา
ครับ
เนาะ
เอา
ยกให้พ่อกันนวลซะ
พ่อกันนวลบ่
พ่อกันนวลมันหน่อยโตแล้วก็อีกอย่างหนึงพ่อกันนวลนี่ก็ ถือว่า มันได้การเลยดินี่เลข
เลขหน่อยโตแล้วกะงวดว่าหันกับเขานี่พ่อกระนวล
แม่น
พ่อกระนวลงวดว่าหันกับเขาเลขหน่อยโตคือกัน
คนนี้ยังว่าฝันแม่นคักแน่
จังวะ
ข่อยก็เจินเงิน ว่าฝันสิสุงวดสุงวดโอ้ยฝันเนาะข่อยก็เงินนี่ข่อยยัง
<laughs> เอา
มันแปลกว่าความฝันเรา ว่ามีคนที่เสียชีวิตแล้วไปบอกว่าเอารูป เล่าไปเสี่ยงไว้น่ะเราว่าน่ะแม่นบ่บัดตื่นขึ้นมาไปถามแม่นอีหลีเมียปลดรูปไปไว้ในตู้
ครับ อืม
เมียย่านว่าผัวเหลียวเบิ่งว่าซั่นว่า
เอา
นั่นน่ะก็เลยย่านก็เลยปลดไปไว้ในตู้บ้านนี้
คือว่าจั่งซั้น
บ้านเลขที่41เห็นบ่4/1
บ้านเลขที่เพิ่นบอกคือจั่งใด
แม่บ้านเลขที่ที่เอานี่ละที่เราฝันเกี่ยวนี่ที่เอารูปไปไว้ในตู้หั่นน่ะ
อ๋อ ครับ
4/1
อื
เนี่ย
ม
ผู้ตาย51เห็นว่าใกล้เคียงกันมากเลย
คนตาย51แล้วก็บ้านเลขที่นี่4/1
4/1เนี่ยเห็นว่าใกล้เคียงกันมากเลยแต่ว่ามันเปลี่ยนน้ำเฮานี่เราบ่เสีย
ครับ อืมโอ้ยเลข1441เนาะ
พศเกิดนั่นไง
เนี่ยเห็นป่ะ
ฮะ
2498
คันฝันน่ะถือรถมึงดูมึงดูมึงดู มึงดูพศเกิด2498
พศเกิดของใครนี่
ของผู้
เอ้า
ของผู้ตายนี่บ่
ตาย
ของผู้ตายตัวเนาะ
โอ้
เห็นป่ะ
โอ้อยู่มันอยู่กลางเนาะ4994นี่เนาะ
คันเล่าฝันนี่เตรียมตัวเลยเลข4ตัวนี่คันสิมาซับซื้อกันจริงๆจังๆนี่บ่แม่นเรื่องมากเลยบ่หลายตัวเลยดิ
บ่หลายตัวบ่หลายตัว บ่หลายตัวความฝันพอกันนวลงวดที่แล้วว่าเขาเข้าตัวใด
เข้าบนล่างเลยนี่งวดที่แล้วอ่ะ
แม่น
505ให้05ตัวเดียว
งวดที่แล้วนะ โอ้ถือว่าฝันแม่นเนาะ
เล่าฝัน ถึกทั้งปีนี่เนี่ยบ่แม่นหยังนี่ตั้งแต่รู้จักเล่ามานี่
เดี๋ยวเด้อ งวดที่ผ่านมาถูกงวดก่อนหน้านั้นผมได้ยินใจบุญบอกว่าถูกคือกัน
ถูกทุกงวดต่อมานี่แต่ว่าหังเป็นความฝัน
ครับ
เล่าสิฝันบ่ซ่าๆอย่างคือจังซี่ล่ะนี่ให้เรียกมั่งจะให้จังซี่ลางวดให้เม็ดเดียวพร้อม
ครับ ครับ
05ในส่วนพอกับนวลนี่เนาะ
อื
ผมได้ลงคลิปไปอยู่แต่ว่า
ม
FC เพิ่นเบิ่งบ่หลายดอกเบิ่งบ่กี่คน
ยังบ่ทันติดตามเพราะว่าพ่อกันนวลนี่เอาช่องคนมีโชคยังบ่ทันได้เคยนำลงเสนอจักเทื่อ
บ่มีไผลงตั้งแต่ตัวผมเองผมก็ลงงวดว่างหนึงหั่นเด้
แม่นบ่
โดยส่วนมากก็มีแต่ใจบุญลงนะ
ใจบุญเนาะเพราะว่าใจบุญเป็นคนติดต่อโดยตรงกับพ่อกันนวล
แม่นแม่น
ครับ
อ่ะก็สรุปว่าเลขพ่อกับนวลเขา
อ่ะ
อันดับที่2ยายนางล้านเปอร์เซ็นต์ เนาะ ยายนางนี่ก็ถือว่าบ่หลายตัวปานใดเด้
ก่อนอื่น ต้องขอโทษขออภัย FC ช่องคนมีโชคหลายๆมื้อวานนี้สรุปตัวเลขครับ สรุปตัวเลขของยายนางครับ
ว่าสรุปทุกช็อต
บ่ได้สรุปทุกช็อตไปเอา คือ เฮาสิมี ช่วงต่องวด
อืม
กลางโค้ง
อืม
แล้วก็ช่วงโค้งสุดท้าย
ครับ
ต่องวดและกลางโค้ง
ครับ
อันนี้กลางโค้งของยายนางยังมีชุดนี้อยู่
เลขไอ้ต่องวดกับกลางงวดน่ะยังมีชุดนี้อยู่เด้
ครับยังมีชุดนี้94บานี้โค้งสุดท้ายบานี้ เรา
เราลืมเขียน
ตัด
เราว่า
เราลืมเขียน
เราลืมเขียน
เรา ลืมเขียนเลยเราตัดซีที
เราไม่ได้ตัดทิมแต่ว่าเราว่าเราลืมเขียน
บ่ เบ้ย
เมื่อนี่ก็สร้างเปลี่ยนว่าผู้เฒ่าแล้วมันหลงหน้าหลงหลังสังแก้ตัวแทนเราดิ
<laughs> คือผมก็ว่าอยู่เอ้าพากันไปย่ายนั่งเมื่อวานผมบ่ได้ไปนั่งเพราะว่าผมไปภูวันโพวันบ่
แม่น
ไม่ได้นั่งเขาอยู่บ่เพราะว่าผมจำได้ผมสรุปเลขตอนเช้าอ่ะมันบ่มีเก่าสี
เข้า
กลับมาเปิดสมุดเล่มนี้ล่ะที่มาเปิดลอกนะ
แต่ว่า แม่น
บาดนี้มันไปเปิดโค้งสุดท้ายโค้งสุดท้าย
อืม โค้งสุดท้าย
โค้ งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายเพิ่นบ่ได้เขียน94
แมน นี่
แต่ว่าวิ่งนี่เข้าตลอด
โค้งสุดท้าย แมนวิ่งเข่า
บ่หนีจากนี่บ่แม่นเข้าตลอดจังซั่นคือเข้ามาตลอดเลขวิ่งยายนาง
แมนครับ เห็นเราบอกล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ล้านเปอร์เซ็นต์
9นี่ ล้านเปอร์เซ็นต์นี่ล่ะลอกชุดนี้ล่ะไปสรุปให้ FC ตอนเช้านะโอ้สนอก
เจ้าลอกผิดชุดเนาะเอาก็จัน
ผิดชุดผิดชุด
FC สิได้โชคได้ชัยนำอยู่
ครับ
บาดนี้
อ่ะ
บาดนี้ก็ต่อไปอีกค่ายหนึ่งก็คือ ผมเว้าเน้นย้ำตลอดว่าชุดเต็มต้องเข้าเข้าบนล่างชุดเต็มต้องเข้าเข้าบนล่างเนี่ยผมเว้าตลอด
ผมรู้จักแล้วว่าไผ
ผู้ใดล่ะ
อันที่มีเลขฝันน้ำเลข ฝันน้ำเลขความนวลน้ำ
แมน
ปูพระอาจารย์ธุดงค์012ถูกป่ะ
แมนแมน
น่ะ
อาจารย์ธุดงค์012เจ้าคือเจอได้
จั กงวดแล้ว
งวดที่16
งวดที่16
ยังเข่าอยู่เด้
บนล่าง
ลางคนคอมเมนต์มาว่าเลขผู้ใดมาให้เลขบอกคักบอกแน่ที่หางวดว่าผิดเป็นไปได้อยู่บอกว่าซั่นมันเป็นไปแล้ว แต่นี่เดี๋ยวนี้คอยกันเงินหัวสิแตกคือกันที่เดี๋ยว แต่ว่าถือว่าเลขเรานี่มีอยู่ชุด10หาง11หางกันบ่ชุดเต็ม
แม่น มันก็หลายตัวแน่นั่นแหละ
ถามว่าหลายบ่
ครับ
เลข100ตัวตัดมา10ตัวหลายบ่
100ตัวตัดมา10ตัว
แม่นเหลือตัดให้เหลือ10ตัวนี่
10%ก็บ่ถือว่าหลาย
เนาะ
ครับ
ก็ 10% บ่ถือว่าหลาย
ครับ
อันนี้ก็บ่แม่นว่าสิให้ไปซื้อเบิดซุตัวดอกก็ความหมายก็มักตัวใดก็ซื้อตัวนั้นโลดเนาะอันนี้เอา
แมน แมนครับ
ตามวาสนาไผมันโลด
ครับก็คือเพิ่นคัดมาให้แล้วอยู่ในนี่ละ
แม่น
ครับบัดนี้ก็เอาบุญเจ้าของเขาว่าอาศัยบุญเพิ่นนำอาศัยบุญเฮานำ
แม่น แต่ว่าเขาอีหลีต้องยอมรับว่าเขาอีหลีเพราะว่าผมเป็นผู้ทายถ้ำนี่4งวดติดนี่เด้ ที่เพิ่นให้สัมภาษณ์เพิ่นให้ทายถ้ำมาเนี่ย
เดี๋ยวนะ4งวดติดเนี่ย งวดแรกนี่จำไม่ได้ว่าเข้าบนหรือเข้าล่าง แต่ว่า3งวดล่าสุดนี่เข้าบนล่างบนล่างบนล่าง
บนล่างบนล่างตลอด
ครับ3งวดล่าสุดนี่เข้าบนล่าง
แมน
สำหรับพระอาจารย์ธุดงค์เอ้ย ถูกแล้ว
อาจารย์ธุดงค์012 หลายอาจารย์หลายเว้าผิดเนาะ
อาจารย์ธุดงค์ 012 แม่
แต่ว่าปู405ก็บ่ธรรมดาไปออก3ตัวตรงออมสิน
โอ้แม่นอีหลี แม่น
เมื่อเช้านี่โทรมาอยู่โอ้ยโยมเอ้ยขอโทษขออภัยเด้อมันไปออกคุณซะ
ครับ มันไปออกออมสินก่อน
แต่ว่าเพิ่นให้มา428
428ครับ
ไทบ้านก็ได้เลขหน้าเลขหลังเสยหมู่น่ะไปซื้อลอตเตอรี่น่ะ แม่นบ่
ครับ
มันเป็น828บ่คืออีหยัง
282
282เนี่ยเขาเจ้าไปซื้อ
แม่นบ่แม่น282 บ่เลขหน้าครับผมจำบ่ผิดเนาะเลขหน้า
จังว่าผมบ่มั่นใจ เขาเจ้าก็ถืออยู่แต่ว่าเพิ่นก็โทรมากำชับอยู่ดอกว่า
หมุนสองครั้งอ่ะ
เลขมันสิลบเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้
แม่น ครับ
42เนี่ยเป็นตัวเรามัก28ก็เป็นตัวเรามักก็จริงอยู่ระวังเลขสิลบ
ครับ แม่น
ลบแต้มเดียวระวังสั้นเราก็ว่าของสั้นแต่ไหน
ครับ
เลขจะลบแต้มหนึ่งข่อยบ่รู้ว่ามันสิไปลบเป็น14แล้วข่อยไปเมียนเป็น43หมู่เนาะดึกขึ้นไปเนาะบ่ได้เมียนบ่รู้จักว่ามันสิลบลงเนาะ แม่นบ่ล่ะ
จากว่าสิลบไปทางไหนวะติเดาทางบ่ถูกเนาะ
มันสิลบไปทางไหนแม่น
ครับ
นั่นตัว แล้วบัดนี้ แม่นบ่
ครับ
28บ่428บ่
428เล่าให้
คันสิมา36ประตู ก็ไปลบเป็น94เนี่ยมันเลขอยู่ในหันมันมีอยู่ดิ
อื
มันมีอยู่ในเลขเราอยู่ก็ถือว่าที่เด็ด
ม มันหลบติ
งวดวันนึงเฮาเอาไปเนี่ยผู้คนโทรมาบอกว่าเจ้าลืมผ้าสามสีผ้าเจ็ดสี
อ๋อ
ลืมผ้าสามสีลืมผ้าเจ็ดสี
ที่เอาไปล่าสุดนั่นบ่
เพราะว่าหลังจากที่เฮาไปถ่ายถ้ำแม่นบ่
ครับ
ไปถ่ายถ้ำเพิ่นบอกว่าโอ้ยเอาของมาบ่ครบเลขลบแล้วเนาะระวังสิเด้
อืมงวด ซีสีมานี่เราย้ำว่าอย่าลืมผ้า
อย่าลืมผ้าเจ็ดสีผ้าสามสี
ครับ เราบอกว่าอย่าลืมเด้ออย่าลืมเด็ดขาด
อย่าลืมกับดอกไม้ไอ้ผลไม้เก้าอย่างเพิ่นว่า
ครับผลไม้เก่าอย่าง
เพิ่นโทรมาแล้วเมื่อเช้านี่ เพิ่นบอกว่ามื้อใดว่างเข้ามาเลยเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งยามบังเว้นเลยบ่ต้องไปยามคืนมันยุ่งหลายเพิ่นว่าซั่น
บ่ได้บ่ตรงวันศีลบ่
วันศีลได้ก็แฮ่งดี
บ่
แต่ว่าเพิ่นบอกว่าของเพิ่นนี่สิวันศีลบ่วันศีลเพิ่นก็เฮ็ดก็ได้คือเก่า
ครับ ก็เฮ็ดได้ ครับ
ก็ถือว่าน่าติดตามนี่น่าสนใจเนาะ
เลขหน่อยโตคือกัน
เลขน้อยตัวคือกัน
ครับเลขหน่อยโตคือกัน
เลขหางเดียวเนาะ
ครับ
แม่นว่าซั่น
ครับผม
ของปูดำออกสามตัวเป็นธกส
อืม
เอาของปู่ดำก็ออกคือกันเนาะ
อ่ะ
ออกธกส 3ตัวคือกัน
บาทนี่
สามตัวแล้วก็สองตัวพอ
นี่ นะครับรู้สึกว่าหลายสำนักที่เคยแม่นนี่ ลบ
ลบไปออก
ไปออกข้อกสแน่ออกออมสินแน่
ออมสินเนี่ยออกกสิกรออก
ออกไปหมดออก
ออกไปเบิดออกกรุงไทย
ไปออกอยู่ <laughs> ไปออกอยู่นำธนาคารโอ้ย
ออกสามตัวออกสองตัว
ขึ้นเบิ่งเอานี่เบิ่งดูเบิ่งด้วยปูดำดู สามตัว ออกข้อกส
ครับ059
สองตัวน้ำเห็นปะ เต็มเต็มเลยออกมัดสู้ตัวเลย โอ
แต่ไปอ้อกธกส
ย เดี๋ยว
059
เดี๋ยวงวดหน้าผมสิไปนั่งถ่ายอยู่ธนาคารธกสซะก่อนดอกบาดนี้ <laughs> หลังจากนั่งธนาคารธกสแล้วตอนเที่ยงก็สิไปนั่งอยู่ธนาคารออมสิน
ออมสิน
ออมสินก่อนแล้วก็ยังก็สิไปกองสลาก
เอา บาดนี้แต่ Number one ของเราเนาะ number one ของเราเจ้าบ่ได้ไปถ่ายทำเนื่องจากว่าเพิ่นบ่เปิดแม่นบ่หลังจากที่เลขเพิ่นฮะ
อะไรเนาะบาดนี้ number one ไหน
number one ของเฮานี่เด้ ที่นี่เข้าสู่ number one นี่บัดนี้
ผู้ใดนี่เว้าถึงไผ number one นี่
number one ที่เจ้าบ่ได้ไปถ่ายที่เพิ่นโทรมาบอกว่าเปิดแล้วเด้ออาจารย์เปิดแล้วเด้อ
โอ้
number one โอ้ยเจ้าของไปมาบ้านก็ลืม
เลขนิรนาม
เลขนิรนาม
โอ้คือ
บ่เป็นหยังไอ้เพิ่นเบิ่นรถมันติดกับร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์เนาะจักสิว่าจั่งใด
ติดกับร้านสอมมอไซค์เด้อครับจากไหนครับอาจสิมีเสียงแทรกซ้อนแหน่จังหน่อย มันเป็นจังซี่เด้ เลขนิรนามลงดิ ผมลงอยู่ที่ใจบุญก็ลงมีช่องไหนลงแน่ที่ผมส่งคลิปเขา มามีลงน่าจะมีลงหลายช่องอยู่
บ่แม่นหมายถึงงวดวังหนึ่งหั่นงวดที่ผ่านมาหั่น ได้ลงอยู่บ่
ลงตัวบ่ลงจังไหน
โอ้ลงอยู่บ่
ลง
มีข่อยคือบ่ลงซั่น
กักจักแล้วเนาะส่งมาให้แล้วบ่ลงอันนี้ก็แล้วแต่สิว่าเอาตัว้
โอ เลขเพิ่นให้มาจังไดบัดนี้ งวดวังหนึ่ง
ปูให้เลขมา3หาง
อ่า
394
อ่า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 
บน
อ่า
ล่าง25กับ 91 ค้รับ394เนี่ย
โอ
กับ25เป็นเลขคำนวณ
อืม อืม
เลขคำนวณเนี่ยเพิ่นได้394บน25 ล่าง
อืม อืม
แล้วก็เลขขันน้ำมนต์
อืมอืม
91 เพิ่นให้เป็นล่าง
อืม
เพิ่นบอกว่าจังซี่เลย394นี่บน
อืม
2591ล่าง
อืม
ออกมากับ94เป๊ะเลย
โอ้
ครับ
บัดนี้เป็นจังซี่แต่ว่า อันนี้ก็ เฮาดีใจนำ FC ดอกเพราะว่าเพิ่นเปิดแล้ว
ครับ
บ่อ้ำๆอึ้งๆแล้วก็คือสิปล่อยเลยแบบสู่สาธารณชนเปิดโตเต็มที่วันต่อไป
ครับ กะบ่เต็มปานใดดิ
ฮะ
บ่เต็มปานใด
คือความหมายเพิ่นบ่ปิดบังไว้เพิ่นพร้อมแล้วที่สินำเสนอสู่โซเชียล
นำเสนอครับ แม่นแต่ว่าบ่ได้เปิดให้กับทุกช่อง
นะ โอ้บ่
แม่น
โอ้เพิ่นบ่ได้เปิดให้ครับเฉพาะทีมงานเฮาเท่านั้นบ่เด้
แม่น
ห่วย จังว่าอันนี้ก็ขอโทษขออภัยเด้ออันนี้ก็บ่ได้ว่าเว้ากันช่องอื่นไว้อันนี้เฮาบ่ได้เว้าเฮาบ่ได้ว่าเด้ออันนี้บ่ได้ว่า
บ่ได้เว้ากัน นะครับเพราะว่าปู่เพิ่นกำชับมาแบบนี้
เพราะว่ามีแต่เจ้าเข้าไปข่อยบ่รู้นั่นก็ได้
แม่นไม่อยากให้วุ่นวาย
อ่า
ตอนคือ ปู่เพิ่นเฮ็ด โอ้เดี๋ยว FC ที่เขามาใหม่เนี่ยเพิ่นสิบ่ฮู้ดิว่า
อืม
เลขนิรนามหรือว่าเลขวัดบันโพนี่มีที่ไปที่มาจังได
อืม
เดี๋ยวเว้าให้ฟังก่อนเนาะ
อืมเว้า
ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเนาะ
อืม
ที่ถูกมาจนถึงช่วง หลังสงกรานต์
เที่ยวแรกจักงวดติด
9งวดติด
9งวดติด
ครับ9งวดติด
แล้วมาหลุดหนึ่ง
บอดี
นะ
9งวดติดแล้วช่วงที่ว่าความวุ่นวายเข้ามาเนี่ย
ครับ
ช่วงที่มีความวุ่นวายเข้ามาเนี่ยมีคนเขามากวนมาก่อกวนมาบอกให้ปู่เศร้าให้จังซั่นจังซี่เพิ่นก็
อืม
บาดนี้เห็นว่าเพิ่นไปหม่องนั้นหม่องนี้ดูๆน่ะ
อืม
เพิ่นก็คือบ่สงบแล้วบาดนี้เพิ่นก็เลยต้องไปนนแน่ไปนี่แน่
อืม อืม
เลขออกมาออกดิ
อืม
3-4 งวดปู่ว่าน่าจะ4
อืม
งวด
อืม
ครับ บาดนี้เพิ่นว่า บ่แล้วบาดนี้ผู้ใดสิว่าจังไดก็ตามเพราะว่าความตั้งใจที่สิเฮ็ดสิสร้างนี่ศาลานี่สองอันนี่
อืม
มันบ่คืบหน้า
สองหลัง
สองหลังบ่คืบหน้าเลย
อืม
บาดนี้ บ้าว่าซั่นตัดสินใจปู่
อืม
ก็เลยตัดสินใจเลย เปิดซะดอกถ้าเลขเข้างวดนี้เปิดซะดอกก็เข้าอีหลีมื้อครับมื้อวานนี่เพิ่นก็เลยโทรมาเลยหลังเลขออก
อืม อืม อ๋ออืม อืม
ผมก็เลยเข้าไปนั่นล่ะ
อืม เอาก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีเนาะก็สิได้แนวทางตัวเลขมาจากอีกทางสำนักหนึ่ง
ครับ แมน
อืม เออเปลี่ยนสั้นตัว
ครับ
บัดนี้ สิมาเว้าเรื่องเลขวิ่งบัดนี้เข้าหลายสำนัก
แม่นอีหลี
เน้นไปที่อาจารย์สมานทรัพย์เจริญเลยเลขวิ่ง
โอ้ยให้เลขตัวเดียวทุกงวด
ไม่มีตัวรอง
บ่มีตัวรอง
ตัวเด่นเข้าโป้งตัวเด่นเข้าโป้งเลย
ไม่มีตัวรองไม่มีตัวกัน
แต่ว่าตัวเดียวเด้
ตัวเดียว
ให้เลขตัวเดียว10 ปียังไม่เคยพลาดหูนี้
โดยเฉพาะคือเอาง่ายๆเลยไอ้ที่บนหลุดเลยนี่คือบน
ครับ บนไม่มีหลุด
หนึ่งเม็ดเลขบนนี่บ่หลุดเลย
อืมอืม ว่าเป็นเลขจับคู่ที่หมายถึงเลขตัวเดียวเลขวิ่งนี่ละ
เลขวิ่งครับเลขวิ่งเพราะฉะนั้น FC ท่านใดที่มีเลขแบบเจ๋งๆมากนี่เอามาจับใส่ของอาจารย์สมานเลย
อืม แมนอืม
ผู้ใดบ่มักซื้อเลขหลายตัว
ครับ
เอาตัวเดียวไปซื้อรถ
อืม แมน
จังซี่ก็ได้คือกัน
เออมักซื้อเลขตัวเดียวนะ
เนาะ ครับ
เอาตัวเดียวไปซื้อรถ อืม
โอ้จะเป็นคักมันแนวเลขออกมาโอ้ยผมว่า
อืม
3ตัวก็เกือบแตกเลย
นะ
เล่าให้497
497
แม่น
อื
เพราะว่าเลขเม็ดเดียวเรา79กันปะอ๋อ 479เลขวิ่ง9จับคู่ให้79 ครับแล้วก็3ตัว
ม ครับ อืม อืม
มีอย่างแน่มีหา97 497 397นี่ละประมาณ4 หางนี่ละแล้วให้มา
อืม ครับ
เนาะแต่เก่านี่คือเม็ดเดียวเลยอีหลี
อืม
จากสมาน
ก็ถือว่าเป็นอีกค่ายหนึ่งน่าติดตาม
โอ้น่าติดตามน่าติดตาม
เพราะว่าหลายหลายงวดที่ผ่านมาที่ตั้งแต่เฮาสัมภาษณ์มานี่ยังบ่พลาดที่เลขเม็ดเดียวเนาะยังไม่พลาด
ครับ ยังไม่เคยพลาด
เม็ดเดียวแต่เพิ่นบ่ฟันธงว่าสิอยู่หลักหน่วยหรือหลักสิบเท่านั้น
ครับ แมนครับแมน มันก็มีแค่2หลาก็เอาไปโลดเถาะ
อืม อืม อืมยันว่าซั่นมันบ่หลายโตนี่เห็นบ่รูดโลดก็ได้จ้ะ
เนาะแมนเออ แมน
บัดนี้เป็นซี่บัดนี้ ผมว่าสิเว้าหยังก่อน
ฮะ
ผมว่าสิเว้าหยังผมลืมข้าว
ให้เวลานั่งคิดก่อนไป
บ่ บัดนี้เป็นจังซี่ ในส่วนตัวเลขอีกสำนักอื่นซะก่อน
ครับ
อืม เลขสำนักอื่นก็คือเลขวิ่งนี่เนาะ
ครับ
จังเซียนน้อยจังซี้เป็นได
โอ้ให้วิ่ง9รอง0
นั่นเห็นบ่วิ่งเก้ารองสูงก็ยังบ่พลาด
เชื่อหน่อย แต่ยังมาพลาดที่กัน
สำหรับเซียนน้อย
ครับ
เนาะ
แมน
ก็ยังบ่พลาดเพราะว่า
แต่ว่าครับ
เอ้า
แต่ว่าหลักหน่วยหลุดแมันบ่เส้นหน่อยงวดนี้หลักหน่วยหลุดบ่
แม่นหลักหน่วย
หลักหน่วยหลุดเลข
หลักหน่วยหลุด
จับคู่ก็เลยบ่เข้า
พลาด พลาดไปแต้มหนึ่งเน้นไป 93
พลาดไปแต้มหนึ่ง เน้นไปที่93 เลยพลาดเนาะพลาดแต้มหนึ่งแต่ว่าก็บ่เป็นหยัง
ครับ ครับ แมน
ลุยต่อ รุ่นต่อ
ล่องวดหน้านี่หลักหน่วยมันได้หลุดแล้วงวดนี้ ถ้าเบิ่งงวดหน้าบัดนี้
ว่าสิเป็นได
ครับเอาหลักหน่วยเสี้ยนน้อยนี่มาประกบกับเม็ดเดียวของอาจารย์สมาน
โอ้ยข่อยว่ามันข่อยลืมหยังเซียนจอยเขาอีกแล้วงวดนี้นะ
นะ
งวดก่อนได้05เห็นบ่
เสี้ยนจอย
เซียนจอยสายทหารนี่แหละงวดวันนึงบ่ได้ไปทายค่ายากเซียนจอยก็ยาก
เอาไป ก็ว่าอยู่
ญาติพี่น้องเราเสียนำ
ผมกำลังสิถามว่าไปทายตอนใดผมคือบ่ได้ไปนำซะนี่เดียวนี้
บ่ได้ไปทายโอ้ ย ผมก็บ่ได้ไปคือกันแต่ไปได้ยินข่าวว่าถือเลขอ้าวลืมข่าวไปทายเซียนจอยอีกแล้ว
บ่
นั่นเห็นบ่ ถือว่า
มันอยากหลายทางเนาะอยากหลายทาง
คักคักคัก
ครับ
บาดนี้ สิมาเว้าสู่ฟังว่า สายใน เลขสายใน
เรียกรับสายได้
ให้จัง ให้เว้าจังซี่ซะต่อไป
ครับ
FC หลายคนก็ว่าโอ้ยสายในมันมีอีหลีอยู่บ่สายใน
ครับ
มันมีอีหลีน่ะสายในน่ะแต่ว่าเฮาบ่รู้ว่าเป็นสายใดในสายใดสายใดสายใดลางสายก็มาถูกลางสายก็มาบ่ถูกแต่ที่แน่ๆมื้อวานนี่
ครับ ครับ ครับ
บ่าย 2 โมง
ครับ
ค่อยมาเลขน่ะ มาทุกงวดนี่แต่ว่าบ่าย 2 โมงผมบ่ได้ลง
สายในบ่
แม่นมาทุกงวดบางนึงนี่เนาะ
ครับ
ให้94กับ14เท่านั้นเด้สายในโทรมาให้นะ
เราให้มาเพียงไหนหรือให้จับคู่มาหรือให้ไปเลข3 ตัวหรือให้เลขวิ่ง
ให้จับคู่มาเรียบร้อย
บ่
แต่ว่ามันบ่าย 2ผมสิลงผมก็ย่าน FC ให้เด้ เพราะว่าการสิลงปานนั่นนี่มาลงทำไมใครไปหาซื้อได้เราดิผมเคยลง
เอา ครับ บ่
ผมบอกตรงว่าผมเคยลงบัดนี้ FC เพิ่นมา
ครับ
คอมเมนต์ว่าอย่างซั่น
เป็นหยังคือลงซ่าแท้
ลงมาทำไม
ครับ
บ่าย 2แล้วใครจะไปหาซื้อทันแม่นบ่ผมก็เลยว่าโอ้ขันมาฮอดบ่าย
ครับ
2นี่ บ่นั่นดีกว่า
บ่ลงถอเนาะ
กับอีกแนวนึงเลขมันบ่ถึกหูนะก็เลยบ่ลง
เบิ่งแล้วบ่มัก
แต่ว่าที่จริงเนี่ยคันมี FC ท่านใดที่ ยังสนใจว่าบ่าย 2ยังหาหยิบจับลอตเตอรี่ได้อยู่นี่ก็
ครับ
โทรมาทั้งช่องเลยโดยตรงเลยบ่าย 2เจอกันวันออกเลย
บ่ายสองโทรมาถามเอาเลย
แม่น บ่าย 2โทรมาถามมาเลยเจอกันวันออก
ครับ
เพิ่นให้โทรมาให้ซุมงวดซุมงวดดิ
เอางวดก่อนน่ะได้บ่
ได้
ได้คือกัน
คือกันได้ทุกงวดแต่ว่าบ่าย
คือ
2ก็ยังว่าจะค่อยสิเฮ็ดจังได
อ๋อ
คันเว้าก็คือสิว่าบาปเนาะ
ครับ
ก็ได้หยอดไว้อยู่ดอก ได้หยอดไว้อยู่แต่ว่าบ่ได้ซื้อหลาย แต่ว่าเว้าซื้อบ่ได้เสียวของทุนเลย
<laughs>
นะได้หยอดไว้นำเพิ่นลองเบิ่งกันนะว่าซั่นดอกเพราะว่าเลข14บ่แม่นเลขมัก
โอ้ยบ่มอง
94นี่ว่าแม่นเลขมักข่อยตื้น93เลขน่ะ กับ42ก็ยังว่า
93กับ 42 ผมป้อมใจเดียวเลย
เท่านั้นข่อยซื้อเลข 02ก็ซื้ออยู่หังบ่อยากเว้า หังบ่อยากปากแห้ง
เอ้า มีสำนักใดอีกวันนี้เฮา
นะ
สายในนี่คือยังบ่เคยนำเสนอเนาะสายในที่ว่ามานี่เพราะว่ามันบ่ายสอง
สายในที่ว่านี่บ่เคยเพิ่นมาบ่าย
ครับ
2ก็เลยบ่อยากนำเสนอ
เอาผู้ใดอยากได้ผู้ใดอยากได้งวดหน้าบ่ายสองโทรมาครับ
โทรมา เดี๋ยวเฮาสิเว้าสู่ฟังแต่ว่าถือบ่ถือก็บ่รู้ล่ะเพิ่นอาจสิให้
ครับ
ตั้งแต่เพิ่นโทรมานี่ 2-3 งวดนี่มานี่
ครับครับ
ก็คือเข้าตลอดก็ซ่อมเบิ่งอยู่
ครับ ครับ
แต่ผมก็ จักสิไปซื้อจังไดคือกัน
ครับ
เนาะ
อุ้ยบ้า
ถึงตอนนั้นนี่ว่าเขาซื้อดอก
ครับ
ลอตเตอรี่สิไปหาไสเนาะ
แมนอยู่บ่ายสอง
ซื้อเลขสิไปซื้อไสบ่ายสอง แม่นบ่
บ้าเดี๋ยวเด้อผมกำลังคิดว่า ถ้าสมมุติว่าโทรมาแม่นบ่ สมมุติ FC นี่ของเฮานี่600 700คน1,000คนนี่เพิ่นอยากได้พร้อมกันโทรมาเฮาสิรับสายได้จังได
เวลามันจ่อแล้วมันบ่ทันอยู่แล้ว
ไลฟ์สดได้บ่
นะ
ไลฟ์สดได้บ่เฮา
คันไลฟ์สดก็มีโอกาสได้แต่ว่าข้อสำคัญสิกระแสตอบรับออกมาเพิ่นมาว่ามาบอกอีหยังตอนนี้มันสิซื้อทันบ่จังซี่นะ
เอาเดี๋ยวรอเบิ่งฟังความคิดเห็นของ FC แล้วกันดีบ่
ให้เพิ่นคอมเมนต์มาเพิ่นว่าเพิ่นอยากรู้บ่
เนาะให้เพิ่นคอมเมนต์มา ครับ
จังไดจังซั่นนะผมว่าสิเว้าแต่งวดที่แล้วแต่ว่าก็เลยตัดสินใจโอ้บ่เว้าซะดอก
ครับ
ต้องบอกก่อนว่าสายในนี่ที่โทรมานี่นับ10สายเด้
10สาย
ผู้ใดก็มาว่าแต่เจ้าของอยู่ทางในบ่ออกมาทางนอกจักเที่ย
<laughs>
ผู้ใดโทรมาข่อยอยู่ทางในสายในเพิ่นว่า
เออ
บ่ว่าเจ้าของอยู่ทางในบ่ว่าเจ้าของอยู่ทางนอกจักเที่ยอ่ะก็อันนี้ก็เพิ่นตั้งชื่อเพิ่นว่าสายในเฮาก็เอาตามเพิ่นนั่นล่ะเนาะ
ครับ ครับ เอาตามเพื่อนเนาะเอา
อ่ะคือสิโดนนั่นล่ะที่ FC หิวข้าวแล้ววันสิเที่ยงเราไปหากินข้าวกินน้ำตัวเนาะ
ครับผม ครับเดี๋ยวก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ
ฝากไว้ซ้ำนี้เดี๋ยวเฮาสิไปตามทางไหนต่อแต่ที่แน่ๆอีกมื้อสองมื้อนี่
ครับ
พระธุดงค์012 จะปล่อยชุดเต็มออกมา
ครับ ครับ
นี่ละเริ่มสิได้เสี่ยงแล้ว
ครับ
คัน ที่จริงแล้วนี่เนาะคันเฮา บ่ชะล่าใจในส่วนนี้นี่
ครับ
แต่ละคืนนี่เสี่ยงไปทีละคู่ทีละคู่ทีละคู่แต่ละคืนนี่ดีแล้วเด้
โอ้ยอย่าว่าเสียงเทละคู่เถอะเว้ย
เรียก11คู่ชั่วสิฮอดมื้อออกกะ 11คืน
เออ บ่
ก็ได้ตัวเน้นละฮะ
เออกระสันเอามาเสียงเด้อสันเด้อผมสิถาฟังนำ
เอาซะละเว้าเล่นหัวร่วมมวนกันไปเอาขอบคุณหลายๆครับ
<laughs> ครับผม ครับ